สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่แปดไม้และไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะขยับขยายนะ ทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของความก้าวหน้า หรือมีโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่ห้าดาบนะคะ เข้ามากระทบกับไพ่เจ้าชะตานะ คือการขยายงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะ หรือมีความโดดเด่น แต่อุปสรรคนะคะ ยังเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะไพ่ห้าดาบเนี่ย เข้ามาทำให้มีปัญหา หรือความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นนะ อาจจะมีคู่แข่งทางการค้านะคะ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้ ซึ่งทำให้เรื่องของการขยายงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังเหนื่อยนะ หรือยังต้องพยายามอย่างมากนะคะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้ การทำงานหน้าที่จะมีโอกาส มีการประสานงานเป็นคู่นะคะ ทำให้เรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่จะส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่นักมายากลนะคะ เป็นไพ่ที่มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ฉะนั้นโอกาสต่างๆยังเข้ามานะคะ บุคคลที่อยู่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็เป็นคนที่มีความสามารถ แต่อิทธิพลของไพ่สิบดาบยังเข้ามาประกบติดอยู่ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานต้องรอบคอบนะ ต้องระมัดระวังเล่ห์เหลี่ยมกลโกง รวมถึงนะคะต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย คืออย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บางคนน่ะ อาจจะมีเรื่องของการซ่อมรถนะคะ หรือมีเรื่องของการเปลี่ยนรถ หรือมีการซื้อขายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะเกิดขึ้นก็ได้นะ ฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องตรวจสอบเอกสารนะคะ ที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกงอะนะคะ ไพ่ห้าถ้วยและไพ่หกไม้นะคะ อาจจะมีความทุกข์ใจนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะ ฉะนั้นต้องทำใจให้สบายนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญและไพ่ราชินีถ้วย การทำงานหรือการลงทุนนะคะ ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ยังมีเรื่องของโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะ ไพ่จักรพรรดินีและไพ่ราชินีเหรียญเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือผู้หญิงนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจนะ ซึ่งน่าที่จะส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ แล้วก็ไพ่สามดาบ เป็นเดือนที่ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังปัญหานะ ซึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือผู้หญิงอะนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทำให้มีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่ค่อนข้างปรวนแปรนะ อาจจะมากระทบในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น คนที่นะคะจะผ่าตัดนะ เสริมความงาม ทำศัลยกรรมนะคะ ต้องวางแผนให้ดีนะคะ ไพ่พระสังฆราชและไพ่เดอะสตาร์นะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ และเป็นไพ่ใบใหญ่มาประกบติดกัน ฉะนั้นมีความโดดเด่นนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะ จะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ซึ่งน่าที่จะส่งผลด้านดีมากๆในเรื่องของการงาน การเรียนนะคะ รวมถึงในเรื่องของการเงินด้วย ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งน่าที่จะส่งผลในด้านดี หรือบางคนอาจจะเดินทางนะคะ ไปศึกษาต่อนะ ซึ่งอาจจะทำให้ชีวิตมีประสบการณ์มากขึ้นนะ ไปอบรมงานไปเรียนรู้งานแบบนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ ฉะนั้นโอกาสนะคะ หรือในเรื่องของการเริ่มต้น หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆกำลังจะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ไพ่หกดาบและไพ่จักรพรรดินะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ คือปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของข่าวมาจากทางไกล หรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานนะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีมากขึ้น แล้วส่งผลในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ทำให้ในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความสุขนะ หรือมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่ดีมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ มองไพ่โดยรวมสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายงานนะคะ แล้วก็มีไพ่หกดาบในตำแหน่งสุดท้ายด้วย หมายความว่าปัญหาต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลายออกไป ทำให้เรื่องของการขยับขยายนะคะ น่าที่จะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นในอนาคต คนที่เกิดราศีพิจิกสิ่งที่ต้องรอบคอบนะคะ ก็คือเรื่องของปัญหา ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร รวมถึงปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ด้วย ฉะนั้นต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ จะทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆยังเข้าหาอยู่ การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก่อน ไปโคจรสู่ไพ่นักมายากลและไพ่ห้าถ้วยนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ก็มีเรื่องของความไม่สบายใจนะ หรือธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะปัญหาซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงาน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานก็อาจจะสร้างความทุกข์ใจให้ แต่ในเรื่องของการเริ่มต้นงานนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ พอเข้ามาสู่นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนต้นเดือนถึงกลางเดือน ไปโคจรสู่ไพ่แปดไม้ ไพ่ห้าดาบและไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ คือเป็นไพ่ที่ส่งผลในเรื่องของการขยับขยายงาน แต่ก็ยังเป็นต้นเดือนถึงกลางเดือน ที่ยังมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น อาจจะมีคู่แข่งทางการค้านะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีความกดดัน มีความเครียดนะ ในเรื่องของการขยายงานหรือการทำธุรกิจ โดยเฉพาะปัญหากับผู้หญิงนะ ซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานก็อาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะแต่พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือน ไปโคจรสู่ไพ่เก้าเหรียญ อัศวินเหรียญ แล้วก็ไพ่หกดาบ การทำงานจะมีความราบรื่นมากขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ลงตัวนะคะ ส่งผลในเรื่องของรายได้ หรือทำให้เรื่องของการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ดีมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกเอง คือการประสานงานกันจะลงตัวนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันมากกว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ ถ้ามองไพ่การทำงานนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ คือไพ่ไม้นะคะ ก็มีไพ่แปดไม้เลยนะ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ โอกาสในเรื่องของการขยับขยายงาน ก็น่าที่จะสร้างโอกาสที่ดีนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่ห้าเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านลบนะ ธุรกิจการงานนะ อาจจะมีเรื่องของความกดดันนะคะ หรือยังมีเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเข้ามานะ ไพ่ห้าเหรียญไม่ใช่ไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะ อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะถูกกดดันนะนะคะ หรือถูกบีบนะคะ ให้ออกจากงานหรือพักงานนะคะ หรือธุรกิจที่ลงทุนในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลในเรื่องของผลตอบรับที่ดีเท่าไหร่ หรือยังต้องรอบคอบ โดยเฉพาะคนที่มีความคิดที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับใคร ในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังอาจถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนคนที่เกิดราศีพิจิกเอง จะต้องรอบคอบหรือต้องวางแผนให้ดีนะคะ อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะ ฉะนั้นถ้าเรามองนะในไพ่ยี่สิบใบของคนที่เกิดราศีพิจิกก็มีไพ่แปดไม้ซึ่งโดดเด่นนะคะในเรื่องของการขยายงาน ความคิดที่จะลงทุนหรือขยายงานในช่วงเดือนนี้เข้ามานะคะ แต่ก็ยังต้องรอบคอบแหละ เพราะว่าปัญหาหลักส่วนใหญ่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ได้ ซึ่งทำให้เรื่องของการขยายงานยังไม่ค่อยที่จะ ราบรื่นเท่าไหร่นะ หรือยังมีปัญหาติดๆขัดๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นก็เป็นเดือนที่ต้องใส่ใจนะสำหรับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดสำหรับคนที่ทำงานประจำ คนที่จะลงทุนต้องรอบคอบ ต้องดูสถานการณ์ ต้องวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีด้วย เพราะไพ่ห้าเหรียญถ้าลงทุนไปแล้ว อาจจะมีปัญหาการเงินกลับเข้ามานะคะ หรือมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ เห็นไหมคะ อันนี้ต้องรอบคอบเลย และเป็นไพ่ที่อาจจะต้องสูญเงินก้อนใหญ่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาแหละ ทำให้ธุรกิจการงานที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยที่จะส่งผลในด้านดีเท่าไหร่ คือค่อนข้างเครียดมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกอาจจะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไป เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ หรือมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไป เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ที่พังเสียหายนะ ทำให้เรื่องของการเงินก็รั่วไหลออกไปมาก โดยเฉพาะตำแหน่งของบริวารนะคะ หรือตำแหน่งเกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะ หรือเพื่อนร่วมงานก็อาจจะเข้ามาทำให้มีปัญหาการเงินเกิดขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ยังต้องรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยนะคะ ก็ยังมีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของการขยายงานเกิดขึ้น แล้วก็มีปัญหาค่าใช้จ่ายบางอย่าง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือต้องเสียเงินออกไป อันนี้ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินนะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเลย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แต่พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้ว จะ ไปโคจรสู่ตำแหน่งไพ่เก้าเหรียญ อัศวินเหรียญ และไพ่หกดาบทันที หมายความว่าการเงินในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเข้ามานะคะ หรือมีการเงินที่ดีมากกว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน คนที่เกิดราศีพิจิกก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องระมัดระวัง หรือยังต้องควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ได้นะคะ แล้วก็พอ โคจรไปสู่ช่วงปลายเดือนนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของรายได้ดีๆกลับเข้ามานะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่พลัง เป็นเดือนที่จะ ต้องแก้ไขนะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขไปได้นะคะ มองเห็นช่องทางในเรื่องของการหารายได้ การซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นอยู่นะ เป็นไพ่ที่ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรก็ตาม เมื่อไพ่พลังปรากฏขึ้นในตำแหน่งไพ่บทสรุป โอกาสที่จะได้ในเรื่องของการเงินที่มุ่งหวังเอาไว้จะเกิดขึ้นนะคะ หรือมีข่าวดีเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักล่ะคะ คนโสดนะอาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่เป็นความรักที่ต้องผิดหวังนะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยที่จะสมหวังเท่าไหร่นะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนะคะ เมษายนก็ยังต้องรอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ เพราะเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะ อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ หรือคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีคู่หรือเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้ความรักยังต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องรอบคอบให้มากๆ ควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ ปัญหารักซ้อนหรือโอกาสปัญหารักสามเศร้าอาจจะเข้ามา หรือเป็นเดือนที่ความรักก็ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากันนะคะ ทำให้ชีวิตรักไม่ค่อยที่จะมีความสุขหรือมีความลงตัวเท่าไหร่นะ ฉะนั้นยังต้องพยายามพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะ จะทำให้ความรักมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่ปีศาจนะคะ คือคนโสดก็เป็นความรักที่อาจจะมีเรื่องของ ความรู้สึกที่มีความลุ่มหลงอะนะคะ หรือมีความรักที่อาจจะอยู่ด้วยกันเลยนะ โดยที่ไม่ได้ประกอบพิธีหรือว่าไม่ได้เปิดเผยนะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะ เป็นความรักที่อาจจะ เป็นรักซ้อนอะนะคะ หรือคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ มันไม่ใช่ความรักแท้ เป็นเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์หรือความต้องการ นี่คือไพ่ปีศาจ ฉะนั้นสำหรับคนโสดเองความรักที่เข้ามาก็สร้างในเรื่องของความทุกข์ใจให้มากกว่านะ คือความลุ่มหลงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ แต่ก็มีเรื่องของความสุขบ้าง แต่ก็อาจจะมีเรื่องของความทุกข์เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ เพราะไพ่ปีศาจก็อาจจะเป็นไพ่เจ้ากรรมเก่าแล้วเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่ความรักเห็นไหม มันก็เลยเป็นความรักที่ยังต้องรอบคอบ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหามือที่สามนะคะ หรือคนรักจะนอกใจอ่ะ มีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ต้องระมัดระวังนะ เกี่ยวกับเรื่องของต่อมไทรอยด์นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการอักเสบในช่องปากนะ มีเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริเวณทรวงอกเต้านมนะคะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะ กระเพาะอาหารช่องท้องไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอาการปวดกระดูกสันหลังนะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ ปอดและหลอดลมนะคะ รวมถึงนะคุณผู้หญิงก็ช่วงล่างนะคะ ก็คือมดลูกไม่ค่อยดี น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะ กระเพาะปัสสาวะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่มีเรื่องของความคิดที่จะทำศัลยกรรมนะ ต้องตรวจสอบนะ หรือต้องไปตรวจสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพที่ตามมาได้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของอาการปวดศีรษะนะคะ หรืออาการอาการปลายเส้นประสาท นิ้วชานิ้วล็อกแบบนี้นะคะ หรืออาการอักเสบอะนะคะ อาจจะเกิดขึ้นตามกระดูกข้อต่อต่างๆ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ไพ่บทสรุปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่มหาดเล็กดาบนะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ ข้อต่อต่างๆแหละนะคะ แล้วก็ ภายในร่างกายอะนะ เกี่ยวกับเรื่องของเลือดลมอะนะคะ หรือกรดในกระเพาะอาหารแบบนี้ อันนี้ต้องดูแล บางคนก็ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นก็น้ำในหูไม่เท่ากัน หรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการช่วงบนอะนะคะ ก็คือปวดหูปวดตานะ อักเสบอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องดูแลให้ดีนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักดีๆ น่าที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ การทำงานมีโอกาสที่จะขยับขยายนะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้รับความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะ หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเดือนที่อาจจะขยายสาขา หรือมีเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็น่าที่จะส่งผลในเรื่องของการเงินดีๆกลับเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นความรักที่อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนน่ะ แล้วสามารถพัฒนาเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์รักที่ดีนะคะ ต่อไปในอนาคตได้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะเป็นเดือนที่มีธุรกิจร่วมกันนะ ความรักยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ แต่ต้องพัฒนานะคะ ต้องหาเวลาหรือต้องพูดคุยกันให้มากๆอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปเรียนต่อก็ได้นะคะ เพราะไพ่แปดไม้ก็ให้โชคทั้งเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องของการเรียนด้วย คนที่ว่างงานอยู่ก็น่าที่จะได้งาน หรือมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันจันทร์เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆ การทำงานมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้น ซึ่งน่าที่จะส่งผลในด้านดี ได้รับการตอบรับหรือได้รับคำแนะนำนะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี รวมถึงในเรื่องของการเงินดีๆจะเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องรอบคอบนะ ไพ่อัศวินเหรียญก็ยังเป็นไพ่ที่หมุนเงินมากนะคะ หรือยังเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะเกิดขึ้น โดยที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนก็ยังมีความเสี่ยงสูงนะ ต้องรอบคอบให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ก็จะมีการปรับความคิด ปรับความเข้าใจกัน ทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้น คนที่เกิดราศีพิจิกวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆนะคะ การงานนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ผู้ใหญ่หรือผู้หญิงอะนะคะ อาจจะเข้ามานะคะ ผลักดันนะคะ ทำให้มีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานนะ มันมีการขยายตัวนะคะ หรือมีคนเข้ามาช่วย เข้ามาให้คำแนะนำ เข้ามาชี้ช่องทางนะคะ ทำให้มีเรื่องของการทำงานที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ดีๆจะเข้ามา อาจจะเป็นการเงินที่มาจากธุรกิจหรือการลงทุนนะ หรืออาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ผู้หญิงก็ยังนำโชคนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังยังพูดคุยหรือยังพัฒนาหรือยังตัดสินใจอยู่นะ คือยังให้ความสำคัญนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่จะพูดคุยกันหรือยังปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันพุธเป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จนะคะ ผู้หญิงจะเข้ามาให้โชคในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่อ่ะมีความก้าวหน้าแหละ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเลยนะคะ ซึ่งน่าที่จะส่งผลในด้านดีมากๆ คือมีความราบรื่นน่ะในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยนะ มีเรื่องของรายได้เข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักที่ดีมากๆนะคะ พบรักที่เข้ามาอุปถัมภ์ พบรักที่เข้ามาสร้างความมั่นคงนะ ทำให้ชีวิตรักมีความสุขมากขึ้น สามีภรรยานะคะ หรือคนที่มีคนรักแล้วความรักค่อนข้างดีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะ หรืออาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ หรือมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันพฤหัสบดี เดือนนี้ต้องรอบคอบ การทำงานนะยังต้องใช้ความอดทน และก็ยังต้องพยายามต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังปัญหาหรือความขัดแย้ง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปมากนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของ อ่า ค่าใช้จ่ายส่วนตัวแหละนะคะ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ อันนี้ต้องรอบคอบหรือต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรัก คือคนโสด ความสัมพันธ์รักที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ยังมีเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งเข้ามา โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นชีวิตรักในช่วงเดือนนี้ก็ยังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักจะมีปัญหามีความขัดแย้งกัน โดยเฉพาะอาจจะมีมือที่สามนะคะ หรือมีเรื่องของความรักแทรกซ้อนเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย รวมถึงอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องดูแลนะคะ ให้ดีเลยนะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็ อ่า มดลูกไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า น้ำเหลืองนะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า กระเพาะปัสสาวะนะคะ ไตอย่างเงี้ยนะ ต้องดูแลให้ดีนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาให้โอกาสนะคะ หรือเข้ามาอุปถัมภ์แหละ หรือเข้ามานำข่าวดีให้ในช่วงเดือนนี้ การทำงานมีการเริ่มต้นนะคะ รวมถึงมีข่าวดีเข้ามา ส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่ ก็น่าที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน คือส่งผลดีทั้งเรื่องของการงานและการเรียนเลยนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนให้โอกาสที่ดีนะคะ ทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ยังให้โชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ได้รับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชานะ ซึ่งจะเข้ามานะคะ ทำให้ชีวิตนะคะ มีความสดใสหรือมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการเดินทางไปอบรมงานนะคะ ไปเรียนรู้งานนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเดินทางไปศึกษานะคะ หรือเดินทางไปเรียนต่อนะคะ ซึ่งเป็น ไพ่ที่ส่งผลนะคะ ที่ดีมากๆนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะ มีความสดใส มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็ยังต้องโสดต่อไปนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยัง รักกับชีวิตโสดอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความสัมพันธ์รักที่ต้องปรับนะ ยังต้องชักชวนกันนะคะ ไปทำบุญนะคะ จะทำให้ชีวิตรักมีความสุข มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีความสดใส แล้วก็มีความโดดเด่นมากๆนะคะ ถ้ามีเวลาอย่าลืมไปทำบุญนะคะ จะได้เสริมดวงมากขึ้นด้วยนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญ ก็จะทำให้ชีวิตนะคะ ได้รับสิ่งที่เป็นสิริมงคลกลับเข้ามาอีกนะ เสริมดวงอีกนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันเสาร์นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้มีเรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น มีเรื่องของข่าวมาจากทางไกลนะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา ส่งผลในเรื่องของรายได้นะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่ปรับเปลี่ยนที่ดีมากขึ้น หรือผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้จากทางไกลนะคะ ซึ่งน่าที่จะทำให้ในเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักจากการเดินทาง พบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างชาตินะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตรักที่ดีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นความสดใสหรือความลงตัวจะเข้ามา ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ดูไพ่โดยรวมแล้ว ก็ยังส่งผลในด้านดีถึงแม้ว่าในตำแหน่งไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่ห้าเหรียญ คือยังต้องรอบคอบนะ คือเศรษฐกิจสมัยนี้นะคะ ทุกอย่างยังต้องระมัดระวังนะคะอยู่แล้วนะ คือการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงสูง ต้องวางแผนให้ดี โดยเฉพาะจะไปร่วมหุ้นทำธุรกิจใครก็ต้องตรวจสอบข้อสัญญาทุกอย่างที่เข้ามาด้วย ต้องระมัดระวังเล่ห์เหลี่ยมกลโกงที่อาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ หรือการลงทุนที่มากจนเกินไปนะคะ ซึ่งอาจจะมากระทบในเรื่องของการเงินได้ก็ต้องที่จะศึกษาให้ดีนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่พร้อมจริงๆก็หาข้อมูลไว้ก่อนนะ แล้วรอเดือนต่อไปแล้วค่อยลงทุนก็ไม่สายนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ถ้ามีความคิดนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้อยากจะไปสมัครงานนะคะ อยากจะไปเจรจาธุรกิจนะ อยากจะเปิดร้านใหม่นะคะ ต้องเลือกวันที่เป็นมงคลหรือเลือกวันที่ดีนะคะ เพื่อที่จะให้ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ หน้าที่จะมีโอกาสเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้วันไหนนะคะ เป็นวันที่ดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ วันที่ดีก็คือวันศุกร์ค่ะ แล้วก็วันพุธนะคะ รวมถึงวันอังคารนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็วันเสาร์ด้วยนะคะ วันจันทร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ เพราะว่า ก็ถือว่าการลงทุนมีความราบรื่น เพียงแต่ว่าไปติดกับไพ่ห้าดาบสักนิดนึงอ่ะ มันอาจจะมีคู่แข่งสำหรับวันจันทร์นะคะ ก็มองว่าถ้าผ่านไปได้หรือลดทิฐิอ่ะนะคะ แล้วก็ลดอีโก้ลงไปได้นะ ก็ยังสร้างในเรื่องของโอกาสนะคะ ที่ดีให้อยู่นะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ ช่วงวันที่เป็นมงคลเนี่ย ก็ยังเข้ามาให้เลือกมากนะ สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เลือกสักวันหนึ่งในเรื่องของการทำธุรกิจหรือไปสมัครงาน คิดว่าวันที่บอกไปนะคะ น่าจะเป็นวันที่ส่งผลในด้านดี เพราะไพ่ออกมาดีอะนะคะ ทำแล้วน่าที่จะมีความราบรื่นนะคะ หรือผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ เป็นวันที่ยังต้องรอบคอบด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็คือวันนะคะพฤหัสบดีนะคือทำกิจการงานในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยที่จะส่งผลในด้านดีเท่าไหร่นะคือมีคู่แข่งนะคะมีปัญหามีความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนะคะมีความไม่ลงตัวเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะคะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปทำในช่วงวันพฤหัสนะคะก็หลีกเลี่ยงนะแล้วคนที่เกิดราศีพิจิกวันพฤหัสบดีนะคะก็ต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะไม่ว่าจะจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือในเรื่องของความรักรวมถึงปัญหาสุขภาพซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะฉะนั้นต้องรอบคอบให้ดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขท่านจะบอกกล่าวอะไรได้บ้างนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะเป็นช่วงเดือนที่ยังต้องอดทนนะคะยังมีเรื่องของปัญหาหรือมีความกดดันเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นเดือนที่มีข้อตกลงบางอย่างนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญานะคะในเรื่องของการทำงานเข้ามานะคะก็เป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบหรือตรวจสอบในเรื่องของเอกสารโดยเฉพาะต้องระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบนะยังมองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะหรือความก้าวหน้ายังเข้ามาอยู่นะคะแต่ก็เป็นเดือนที่ยังต้องพยายามให้มากๆส่วนในเรื่องของการเงินนะเป็นเดือนที่อาจจะมีภาระการเงินค่อนข้างเยอะคือติดขัดนะในเรื่องของการเงินนะคะแต่ก็มองว่าในเรื่องของการเงินดีๆหรือยังได้รับโอกาสหรือยังได้รับการช่วยเหลืออยู่ยังเข้ามานะคะแต่เดือนนี้นะต้องระมัดระวังอ่ะการเงินจะติดขัดนะส่วนในเรื่องของความรักนะคือคนโสดนะคะจะพบรักนะคะมีความสัมพันธ์เข้ามาแต่ก็เป็นความรักที่ยังต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นคือปัญหาความรักภายหลังนะคะอันนี้จะต้องรอบคอบให้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักยังต้องพัฒนานะคะรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์รักยังต้องระมัดระวังนะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของมือที่สามหรือมีเรื่องของความรักที่แอบกระทำลับหลังอะนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบให้ดีก็เป็นกำลังใจให้นะคะคิดว่าในช่วงเดือนนี้นะก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องพยายามยังต้องอดทนแล้วยังต้องรอบคอบนะคะในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ในเรื่องของความรักอยู่นะก็จะขอเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้จะขอจบการดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพียงเท่านี้ช่วยเป็นกำลังใจให้กันช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ